สวัสดีครับ
ก็ไปซื้อมาขวดทำเกี่ยวกับรถนะน้อง
Choot_Sale นะฮะผมขายเน็ตนะฮะเดี๋ยวผมจะมาแนะนำหรือว่ารีวิววิธีการชำระ ค่าบริการของ 3BB นะครับในกรณีที่เราไม่สามารถดึง QR code ได้ผ่านทาง แอป ธนาคารกรุงเทพครับผม ก่อนอื่นเลยนะครับเราเข้าไปที่จ่ายบิลฮะ หลังจากนั้นก็เลือกไปที่ผู้ให้บริการครับผม ทีนี้ก็เจอข้อมูลนะครับนี่ 3BB นะครับใส่เข้าไปเลยครับแล้วก็มีรหัส ลูกค้านะครับผมเซฟไว้นะครับ9ตัว แล้วก็ใบแจ้งหนี้นะครับผม3แล้วก็0อีก12ตัวนะครับรวมเป็น13ตัวครับผม แล้วเราก็กดดูยอดที่ต้องจ่าย อันนี้เป็นแค่ยกตัวอย่างนะครับก็จะขึ้นมาเป็นยอดตามนี้นะครับหลังจากนั้นก็กด ต่อไปครับ ก็ขึ้นมาเป็นแบบนี้ แล้วก็กดยืนยันนะครับเป็นขั้นตอนสุดท้ายครับก็สามารถชำระเงินได้แล้วครับผม สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะ กราบสวัสดีครับ Choot_Sale ยินดีให้บริการสวัสดีครับ